จุดประทีปเทียนทองผ่องโอภาส อภิวาทรัตนตรัยในทั้งสาม ท่านเป็นเนื้อนาบุญน้อมหนุนนำ มาประจำในดวงจิตไม่คิดคลาย ณ บัดนี้ได้เวลามหาฤกษ์ ทวยเทพเบิกติ่งนภาฟ้าสดใส บายศรีงามตามฉับพรรณนารายณ์ เป็นเครื่องหมายชี้นำการทำดี ทำพิธีเชิญครูแลสู่ขวัญ กำหนดเอาวันแรมหนึ่งค่ำประสบศรี ให้ไหว้ครูผู้สอนสั่งในทางดี ครูผู้มีแต่ให้ใจเมตตา ครูผู้มีแต่ความรักสลักจิต สอนลูกศิษย์ให้รู้ลึกการศึกษา และเมื่อครูปลุกปั้นแต่งแรงศรัทธา ครูนำพาเจ้าไปให้งดงาม ประดุจจะลำเทียนทองส่องชีวิต ดุจเข็มทิศนำไปไม่ตกต่ำ ดุจโพแผ่ร่มเย็นเป็นประจำ ครูคือคำที่โดดเด่นเป็นมงคล เป็นมงคลที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ครูคือผู้ศักดิ์สิทธิ์ไม่สับสน นับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในใจตน เธอทุกคนจงจดจำและภูมิใจ